สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำภาพโปรโมทเมนูน้ำง่ายๆ โดยใช้เว็บ Canva กัน ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ อันดับแรกก็มาที่ Canva ก่อนครับ C A N V A dot com จากนั้นก็มาที่ Custom Size ผมก็จะเลือกเป็นหน้าจอ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ เป็นหน้ากระดาษของ YouTube กด Create New Design เมื่อเข้าสู่หน้าจอแผ่นขาวๆเนี่ย เพื่อนๆก็เลือกน้ำของเพื่อนที่เตรียมไว้เลยครับแล้วกดอัปโหลดนะ ผมก็จะเลือกเป็นอัปโหลดไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นภาพแก้วน้ำปั่นที่ผมเตรียมไว้ ผมใช้ ChatGPT สร้างขึ้นมาครับ ถ้าเพื่อนๆมีรูปจริงก็ถ่ายมาได้เลยครับ ผมกด Open อ่ากดคลิกที่ภาพครับ ขยาย จะเห็นว่าภาพเนี่ย สีสีพื้นหลังเนี่ยมันไม่ มันไม่ตรงกันครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู เห็นไหม ผมก็จะเปลี่ยนให้สีมันเหมือนกันก่อน ผมกดคลิกที่ภาพกาแฟนี่ แล้วกด บี จี remove อ่า ได้แล้ว จากนั้นผมก็จะคลิกที่ภาพพื้นหลังครับ มันก็จะมีภาพของกาแฟออกมา สีคล้ายๆกัน Canva มันแยกเฉดสีให้ครับ เพื่อนๆอยากได้สีไหนก็เลือกเอาเลย ผมก็จะเลือกเป็นสีสว่างๆแบบนี้ครับ โอเค จากนั้นผมก็จะขยายแก้วให้ใหญ่ๆ เอียงนิดนึง แล้วก็ใส่เส้นขอบครับ ผมกดคลิกที่ภาพหนึ่งครั้ง คลิกที่ Edit แล้วก็คลิกไอ้ตรงรูปบอลเนี่ยครับ Shadow เลือก Outline ก็จะมีสีครับ เพื่อนๆก็เลือกได้จะให้เป็นสีอะไร ผมก็จะเลือกเป็นสีขาวแบบนี้ ตรงนี้ก็ปรับความหนาได้ครับ ไอ้ความบางความเข้มได้ ส่วนเส้นนี้ก็ปรับความหนาได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ ขยายใหญ่ๆโอเค ต่อมาผมก็จะมาใส่ตัวอักษรกันครับ ผมก็มาที่แท็ก add a text box ตรงนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่า เอ่อ กาแฟเย็น กาแฟเย็น อ่า แบบนี้ ผมก็ขยายมันใหญ่ๆ ฟอนต์ที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น เอ่อ ผม ผมก็จะมาคลิกที่ Canva Set ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู ไอ ดี Shopping Mall ครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะ พิมพ์ว่า ยู ไอ ดี ก็ได้ครับ ยู ไอ ดี มันก็จะมีมาเต็มไปหมดเลย ผมก็จะเลือก ยู ไอ ดี Shopping Mall นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ขยายให้มันใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว คลิกที่ตรงนี้ครับ สี ก็เลือกขาว อ่า ขยายใหญ่ ต่อไปผมก็กดเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เขียนว่าเมนู แบบนี้ เมนูกาแฟเย็น โอเค จะเห็นว่ากาแฟเนี่ยมันอยู่ มันอยู่ด้านหลังตัวอักษรใช่ไหมครับ แล้วกดคลิกที่ภาพกาแฟหนึ่งครั้ง คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก layer แล้วก็เลือก bring forward ครับ อ่า กาแฟก็จะมาอยู่ข้างหน้าแล้ว ต่อมาผมก็กดคลิกที่เมนูตรงนี้ กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม copy ตัวอักษร ตรงนี้เพื่อนๆมีรายละเอียดอาหารอะไรเนี่ย เอ้ย น้ำปั่นอะไรเพื่อนๆก็ใส่ไป อย่างผมเนี่ยผมเตรียมไว้ ก็จะเป็นกลิ่นหอมของกาแฟคั่วบดใหม่ๆ ผสมนมสับ นมสดเย็นฉ่ำ กดลอก กดวาง อ่า ก็จะได้แบบนี้ ก็เอามาปรับขนาดให้มันเล็กลงก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ โอเค แบบนี้ ต่อมาผมก็ ก็มาที่ เอิ่ม อัปโหลด ผมกดอัปโหลดไฟล์ ผมก็มีเมล็ดกาแฟด้วย เพื่อให้มันคู่กับน้ำกาแฟครับ กดใส่ลงไป กดคลิกที่เมล็ดกาแฟ แล้วก็เปลี่ยนภาพพื้นหลังให้ให้ใส คลิกที่ภาพหนึ่งครั้ง คลิกที่ บี จี Remove อ่า กดใส่แบบนี้เพื่อนก็เลือกได้ครับ จะให้หมุนแบบไหน ขยายยังไง ใหญ่แค่ไหน แบบนี้ กดเครื่องหมายบวก Copy วางตรงนี้ ย่อให้เล็กลงนิดนึง หมุนเอียง กดเครื่องหมายบวก จะให้มันอยู่หลังตัวอักษรก็ได้ครับ กดคลิกขวา เลือกที่ Layer แล้วก็เลือก Send to Back อ่า นี่ครับ โอเค โอเค แบบนี้ครับ แล้วก็ ใช้มันขยายใหญ่ๆ อ่า แบบนี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เห็นไหมครับ แค่นี้เอง จากนั้นเนี่ยเราก็คลิกที่ภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่ Animate ครับ ตรงนี้เราสามารถมาเปลี่ยนให้เป็นให้มันเป็นวิดีโอได้ คือถ้าใครจะจะอยากได้ภาพแบบนี้เลยก็กดแชร์ครับ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วก็เลือก เลือกอันนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดออกมาได้เลย ก็จะเป็นภาพออกมาเลยครับ ก็จะได้ภาพ พี เอ็น จี ออกมา แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนให้มันเป็นวิดีโอเนี่ยก็ได้ครับ เรากดคลิกที่ภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่ Animate ครับ มันก็จะเป็นวิดีโอแบบ ห้า วินาทีโผล่มาครับ สมมติผมเลือกป๊อปก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า เพื่อนๆก็เลือกได้ว่าอยากให้เป็นแบบไหน แต่ผมชอบป๊อป แบบนี้ โอเค ผมมาคลิกอันนี้ มันก็จะเป็นวิดีโอ ห้า วิครับ ผมกดแชร์ กดดาวน์โหลด ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี เอ้ย ให้เปลี่ยนเป็นวิดีโอก่อน โอเค เอ็ม พี สี่ วิดีโอ โอเค ผมกดดาวน์โหลด เท่านี้เราก็ได้ทั้งภาพ แล้วก็ได้ทั้งวิดีโอด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ อ่า มีภาพที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ สวยงาม ส่วนนี้ก็เป็นวิดีโอแบบขยับได้ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ